คนเนี่ยมันมีก็วาสนาก็ขึ้นนะ ต้องระวังตัว เพราะเวลาที่วาสนามันตก ก็ไม่ทันตั้งตัวไง
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ไม่เห็นต้องคิดอะไรให้ซับซ้อนเลยนะคะ
พี่เกด พี่เกดเถียงคุณแม่เหรอคะ
เปล่าจ้ะ แค่อยากจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจของคุณพงษ์ เขาไม่เห็นว่าดิฉันมีความสามารถ ดิฉันจะเสนอหน้ารับตำแหน่งได้ยังไงล่ะจ๊ะ
อืม เธอจะคิดว่าเธอจะเก่งกาจขนาดไหนก็เรื่องของเธอนะ แต่ บังเอิญว่าไม่มีใครในที่นี้ เขามองเธอเป็นผู้บริหาร เขามองเธอแค่ อืม แค่เป็น เมียน้อยของลูกฉันไงแค่นั้นแหละ